มาอีกหนึ่งผลงานแล้ว ดกจังเลย ดูสิ ฝักปันงูเขียวเลย โอ้ ฝักมันนะ สุดยอดเลย ดูสิ เหมือนงูเลย <laughs> มันทำไมฝักยาวจัง ดูสิ อุ้ย เหมือนงูเลย ไม่กล้าจับอะ ยาวอะ โคตรยาวเหมือนงูเลย ถั่วเป้นี่ดกมาก เออ กินไม่หวาดไม่ไหวจริงๆ สงสัย แต่ใบมันไม่มีแล้วนะ น้องกวาง พี่กวางจัดเละหมดแล้ว โอ้ ดก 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 ดูสิ หนีไป 2 วัน ว้าว โอ้ย เต็มเลย เท่จัง ชอบจังเลย นี่ มาแล้วผลงาน แต่ปาปริก้ากวางกินหมดแล้ว สิ ยาวเหมือนงูเลยอะ เยอะมากเลยเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว สิ ในที่สุดเขาก็มาให้เห็น ให้ได้ชม สงสัยต้องเพิ่มค้างให้อีก สงสัยมันจะรับฝักไม่ไหว แต่เราซื้อกินมันไม่ฝักใหญ่ขนาดนี้นะ ดูเสี้ยนนี่ ยาวเป็นศอกเลย ยิ่งฝั่งนี้ยิ่งยาวนี่ ยาวมากเลย เป็นแขนมั้งเนี่ย เดี๋ยวเล่นก่อนนะ โอ้ ดูสิ ศอกหนึ่งเลย นี่ ถั่วอะไรยาวเป็นศอก เกินพิกัดเลย เกินความคาดหมาย ในที่สุดนางก็ได้เชยชมเนาะ ฝักไปบนยอดมันฝักเล็ก เยอะมากเลยนี่ นี่ เยอะมาก สงสัยต้องเพิ่มค้างให้จริงๆ ภูมิใจจังเลย ทีแรกนึกว่าเขาจะไม่มีฝักมา นึกว่าเป็นกะเทย เขามาช้าแต่มาเยอะ ขอบคุณค่ะที่มา